สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะ เมนูวันนี้อยากกินหมูสามชั้นผัดหน่อไม้ดองค่ะ เราไปลุยกันเลยนะคะ ไปเลย เดี๋ยวจะขึ้นส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงไว้ใต้คลิปนะคะ กดไปดูได้เลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงเผ็ดนะคะทุกคน รอจนน้ำมันร้อนสักเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกโขลกกับกระเทียมโขลกลงไปเลย ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราใส่หมูสามชั้นที่หั่นไว้เลยนะคะ สังเกตนะคะ หมูสามชั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ผัดเข้ากันแบบนี้นะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดจนหมูสุกเลยนะคะทุกคน หรือใกล้ๆจะสุกประมาณ 80-90% นะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคนใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ วันนี้ที่เอามาผัดเป็นหน่อไม้ดอง ถ้าสมมติว่ากลิ่นฉุนมาก เราก็ต้องต้มก่อนนะคะ หรือลวกก่อน วันนี้เราลวกมาเรียบร้อยแล้ว มาปรุงรสกันเลย ไม่ต้องผัดนานนะคะ หน่อไม้เราสุกอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลลงไป ซอสปรุงรสฝาเขียว ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมดูค่ะทุกคน รสชาติเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่า แต่ถ้ารสชาติโอเคแล้วเติมใบมะกรูดลงไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหอมมากๆเลยนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ผัดหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคน ลองไปทำกินกันดูค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ